ไม่ขายมือถือแล้วเหรอ oppo เตรียมทำรถยนต์กับเขาด้วย เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่า Huawei เตรียมทำรถยนต์รวมไปถึงเสี่ยวหมี เชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นแรกที่ค่ายสมาร์ทโฟนบางค่ายอาจหันเหมาจับตลาดรถไฟฟ้ามากขึ้น เร็วๆนี้สื่อทางการจีนเผยว่า oppo ผู้ผลิตมือถือชื่อดังจากจีน ก็กำลังเข้าสู่ธุรกิจรถไฟฟ้ากับเขาบ้าง ตามปณิธานของนายโทนี่ฉัน ซี อี โอ บริษัท เมื่อสัปดาห์ก่อนทาง oppo กำลังค้นหาทรัพยากร และเตรียมว่าจ้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมรถยนต์ต้นน้ำ รวมทั้งหารือถึงความเป็นไปได้ในการผลิตรถไฟฟ้า แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมาแน่ชัดเลยในตอนนี้ ถึงยังไม่มีข้อสรุป แต่โทนี่ฉานก็บอกใบ้ๆมาว่า แม้ oppo จะผลิตรถยนต์ บริษัทก็จะมุ่งเน้นในส่วนของการผลิต oppo ที่ถนัด ถ้าหากผู้ผลิตรถยนต์ยังสร้างรถยนต์ที่ออกมาดีไม่พอ oppo ก็จะมีจุดแข็งที่ก้าวไกลไปอนาคต แต่ตอนนี้ oppo ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ทั้งคัน หรือว่าจะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับรถยนต์เหมือนกับ Huawei เอาละมารวบรวมข่าวสารต่างๆจาก oppo ที่เกี่ยวกับวงการรถกัน คือช่วงปลายปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ oppo ร่วมกับ XPeng ร่วมกันก่อตั้งแผนกรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติ ในปีนี้ เอส เอ ซี ก็เชิญ oppo และบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย หารือร่วมกันพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับรถยนต์อัตโนมัติ และเมื่อเร็วๆนี้ oppo ก็ได้เผยสิทธิบัตรมากมายเกี่ยวกับระบบขับขี่อัตโนมัติ และระบบไร้คนขับ อาทิ อุปกรณ์การวัดระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบกล้อง และระบบที่ระบุพิกัดตัวรถได้ คิดว่า oppo คงเอาจริงกับอุตสาหกรรมรถยนต์ไม่น้อยเลยแหละ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ